การรักษา ไข้พิษไข้กาฬมีข้อห้ามเรามาดูข้อห้ามกัน ถ้าเราดูข้อห้ามตอนแรกเนี่ยที่ผมได้รู้นะครับได้เรียนเนี่ย ผมก็งงกับข้อห้ามต่างๆเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันมันใช่เหรอมุมหนึ่งก็กลายเป็นว่าอ๋อของโบราณแล้วนั่นแหละมันคงใช้ไม่ได้หรอกเก่าไปแล้วนะครับเราก็เรียนไปรู้ๆไปอ่านไปท่องคือหลักๆคือท่องแล้วก็จำแต่พอมาถึงณตอนเนี้ยไม่ใช่แล้วถ้าพิจารณาดีๆจะเข้าใจว่าเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยการรักษาไข้พิษไข้กาฬมีข้อห้ามทำไมต้องมีข้อห้ามข้อห้ามบอกว่าห้าม วางยารสร้อนนะครับเผ็ดเปรี้ยวทำไมห้ามวางยารสร้อนเผ็ดเปรี้ยวก็บอกกันแล้วไงครับว่า ไข้พิษไข้กาฬคือไข้ที่เกิดจากถ้าเกิดว่ายังวางยารสร้อนอีกเท่ากับว่าไปเพิ่มกำลังของไข้ นะครับวางยารสเผ็ดเหมือนกันวางยารสเปรี้ยวก็เหมือนกันเปรี้ยวเกี่ยวอะไร ถ้ายังจำไม่ได้กลับไปดูเภสัชครับยาเก้ารส นะห้ามลืมนะอันที่สองห้ามกินส้มมีผิวมีควันของ มีควันก็คือวงเล็บผมวงเล็บให้ว่าของลมควันนะครับกะทิน้ำมันเกี่ยวไหม ส้มมีผิว อะไรคือส้มมีผิว ส้มมันไม่มีผิวมันก็ต้องปอกเปลือกแล้วดิ เนาะ มีควันอารมณ์ควันอันนี้ยังพอเข้าใจได้ตรงตัวเนาะก็คือพวกของปิ้งย่างกะทิเกี่ยวอะไรอ่ะน้ำมันอีกเอ้าไม่เห็นจะเกี่ยวเลยจริงๆแล้วเกี่ยวครับ ส้มมีผิวเนี่ย ถ้าใครเคยสังเกตว่าเวลาปอกส้มเวลา ปอกส้มมาเนี่ยนะครับปอกผิวส้มเนาะ ที่เห็นชัดมากที่สุดคือผิวส้มโอคือเปลือกส้มโอบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกเพราะไม่เคยกินส้มโอเพราะปอกไม่เป็น เนาะหาก็ยากอร่อยก็ยิ่งหายากเข้าใหญ่แพงด้วยนะก็ไม่ปอกเลยขี้เกียจเพราะว่าส้มโอไม่มีขายในรถเข็นเนาะในส้มโอเนี่ยในผิวในเปลือกส้มโอเนี่ยมันจะมีเป็นคล้ายๆก๊าซซึ่งมันจะมีฤทธิ์เผ็ดร้อนนะครับมันจะมีฤทธิ์เผ็ดร้อนคือ ถ้าใครเคยปอกส้มโอหรือปอกส้มเนี่ยผมจำได้ มันเหมือนมันจะมีไอ ขึ้นมาแล้วมันเข้าตาแล้วจะแสบตาแล้วมันจะแสบตาแต่จริงๆแล้วที่ผมอธิบายเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าส้มมีผิวและห้ามกินหรอก เพราะคำว่าห้ามกินส้มมีผิวเนี่ยมันเดี๋ยวก่อนคำว่าส้มมีผิวเมื่อกี้ที่ผมอธิบายเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าห้ามกินส้มมีผิวนะฮะแล้วผิวส้มเนี่ยมันจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นไอมันจะมีสภาพเป็นกรดนะครับมันจะมีสภาพเป็นกรดแต่ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ ครูบาอาจารย์ท่านห้ามไว้ว่าการ ห้ามกินส้มมีผิวเนี่ยเพราะอะไรเจตนาที่ห้ามกินส้มมีผิวก็คือส้มมันมีรสเปรี้ยวส้มมีรสเปรี้ยวเนาะ ฉะนั้น มันก็จะไปตรงกับข้อห้ามข้างบนว่าห้ามวางยาลดร้อนลดเผ็ดลดเปรี้ยวถ้าเรากินส้มไปส้มเนาะ ผมยังไม่เคยส้มมันกินส้มพันธุ์ไหนที่มันหวานเหมือนน้ำเชื่อมเนาะ ยังไงก็ต้องมีอมเปรี้ยวเล็กๆนะครับมีซ่าหน่อยๆเพราะรสของมันนี่แหละจะทำให้ไปเพิ่มกำลังของไข้ของมีควันก็เหมือนกันของลมควันเนี่ยมันจะมีความร้อนอยู่ข้างในมันสุกแล้วก็จริงมันจะไม่คือของปิ้งย่างนั่นแหละนะครับพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไปเพิ่มความร้อนในร่างกายด้วยเหมือนกันกับคนที่ป่วยในเรื่องของไข้พิษไข้กาฬ กะทิ น้ำมันอันเนี้ย อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมถึงห้ามกินกะทิเนี่ย มันไหมครับมันน้ำมันเนี่ยมันแน่ๆตามชื่อตามรสมันเนี่ยมันจะไปเพิ่มอุณหภูมิไปเพิ่มระบบเมตาบอลิซึมคือกระบวนการเผากระบวนการย่อยการแตกโมเลกุลซึ่งตรงเนี้ยมันจะไปเพิ่มมันจะไปช่วยเร่งปฏิกิริยาเคมีในร่างกายให้เพิ่มความร้อน ในร่างกายมากยิ่งขึ้นผมเชื่อว่าครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่สอนเรามาที่เขียนตำรามาเนี่ยท่านคง ไม่ได้รู้หรอกระบบเมตาบอลิซึมอะไรบ้าบอคอแตก ไม่รู้หรอกแต่ท่านใช้การสังเกตว่า เมื่อกินของมันเข้าไปแล้วในขณะที่คนป่วยในขณะที่ป่วยเรื่องไข้พิษไข้กาฬเนี่ยหรือไข้ความร้อนเนี่ย ถ้ากินของมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้อาการกำเริบ นะครับ ก็เลยเป็นการเก็บสถิตินะครับเป็นความรู้ขึ้นมานะไม่ได้ยกเมฆแบบนั่งเทียน นึกเอาว่าอันนั้นได้อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่แต่แพทย์แผนไทยเนี่ยคือแพทย์แผนโบราณที่ สะสมความรู้นะ จนมาเป็นจนเป็นที่ประจักษ์นะครับฉะนั้นถ้าเราสนใจที่จะศึกษาการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราต้องเข้าใจอัตลักษณ์และบริบทของการแพทย์แผนไทย นะครับไม่ใช่ว่าอะไรที่ขึ้นชื่อว่าโบราณเก่าค่ำคือแก่มานานนมเน จะไม่ดีไม่ใช่ความดีมันมีความดีมีอยู่แต่ถามว่าสิ่งที่ ดำเนินมาถึงทุกวันเนี่ย ดำเนินมาจากสถิติ การเก็บรวบรวมความรู้นะครับจนเห็นผลประจักษ์ นะเลยมาถ่ายทอดบันทึก ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นคุณค่านะครับ ถ้าถาม เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ก็คงยากที่จะตอบเพราะว่าวิทยาศาสตร์ ไม่ได้มีสถิติเหมือนอย่าง การเหมือนอย่างความรู้ของการแพทย์แผนไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณช้านานคือผมไม่ได้บอกว่าใครไม่ดีแผนไหนไม่ดีหรือไม่ดีไม่ใช่แต่ในแต่ละแผนในแต่ละแบบจะมีอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับมีบริบทของตัวเองมีที่มาที่ไปของตัวเองเราเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เอามา พยายามเอามาเปรียบเทียบเพื่อที่จะ อะไรดีกว่าอะไรไม่ได้เด็ดขาดนะครับคำถามคือเราได้รู้จักสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ดีพอหรือยัง อ่ะโอเคเรามาว่ากันต่อคือผมอยาก อธิบายเมื่อกี้ผมอยากอธิบายตรงนี้เพราะว่า ตอนที่ผมอ่านแล้วผมเจอคำว่าส้มมีผิวนะครับกะทิน้ำมันของมีควันห้ามกิน อันนี้ผมสงสัยมากแล้วผมก็ถามใครก็ลำบาก ก็แต่พอมานั่งพิจารณาอ่านเนื้อหา และทำความเข้าใจ นะครับผมก็กระจ่างว่าอ๋อเหตุผลทำไม ท่านถึงห้าม ครูอาจารย์ถึงได้ห้ามว่า ส้มมีผิวห้ามกินนะครับของมีควันอันนี้เรารู้แล้วตรงตัวกะทิน้ำมันเกี่ยวอะไรทำไมห้ามกินนะ ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับต่อไป ห้ามปล่อยปลิงนะครับวงเล็บว่าห้ามเอาโลหิตออก เอ้าทำไมล่ะ ปล่อยปลิงเกี่ยวอะไรเดี๋ยวนี้มันไม่มีปลิงแล้วเนาะนะครับมีในป่าอเมซอนเนาะ ปลิงคงหายากอ่ะจะมีก็เหมือนกันตามในต่างจังหวัดในหนองในคลองในบึงเนาะมีนะครับแต่มันเกี่ยวอะไรกับ ไข้พิษไข้กาฬคนป่วยไข้พิษไข้กาฬใครจะมานั่งปล่อยปลิงบ้าเปล่านะครับ เป็นแค่คำเปรียบเปรยครับเป็นแค่คำคล้ายๆว่าเหมือนคำนิยามอ่ะคนที่เป็นหมอที่มีประสบการณ์ในการรักษาเจอคนไข้เนี่ยจะเข้าใจวงเล็บว่าห้ามเอาโลหิตออกหมายถึงว่าคนที่ป่วยเป็นไข้พิษไข้กาฬหรือไข้ความร้อนเนี่ยไม่ควรให้เลือดเพราะว่าถ้าเลือดออกแล้วจะเป็นยังไง ถ้าเลือดออกแล้วเนี่ยร่างกายก็ต้องผลิตนะครับ เลือดขึ้นมาใหม่ขึ้นมาทดแทนถึงแม้จะออกนิดเดียวหรือออกเยอะก็ตามทีแต่โบราณท่านบล็อกไว้เลยห้ามไว้เลยว่า ไม่ให้เอาเลือดออกดีที่สุดนี่คือคำขยายความของคำว่าห้ามปล่อยปิง ห้ามปล่อยปลิงห้ามปล่อยปิงต่อไปคือห้ามถูกน้ำมันนะครับ สมัยเนี้ยคงไม่มีใครไปถูกน้ำมันหรอก ถ้าจะถูกเนี่ยก็คงจะอยู่ในรถ นะครับแต่เราก็ไม่ได้ถูกเนาะ นะถ้าจะถูกก็คงจะอยู่ในรถซึ่งตัวเราก็ไม่ได้ถูกเพราะเราก็คง ดับเครื่องนะแล้วก็ปิดแอร์อยู่ในรถเติมน้ำมันแป๊บเดียวเอง ไอ้ที่ถูกน้ำมันก็คือรถยนต์เนาะคือถังน้ำมัน แต่ คำโบราณเนี้ยเราต้องแปลและปรับให้มันเข้ากับ ยุคสมัย นะครับผมขอให้เข้าใจว่าคำว่าห้ามถูกน้ำมันเนี่ยคือไม่ควรทาโลชั่นทาผิว นะครับไม่ควรทาโลชั่นนะฮะไม่ควรทา น้ำมันนะครับตามร่างกายเช่นบางทีพอเกิดเม็ดนะครับเกิดเป็นแผ่นเป็นปื้ดตามร่างกายเนี่ยก็อาจจะไปทาบางทีคนไม่รู้นะครับไปทาโลชั่นนะครับคิดว่ามันระคายเคืองเนาะหรือไปทาน้ำมันระงับเม็ดอย่างเงี้ย ไปทายาเช่นยาแก้สิวอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงเนี้ย ห้ามนะครับสำหรับคนที่เป็นไข้พิษไข้กาฬ นะ เข้าใจเห็นภาพตรงกันนะครับต่อไปห้ามถูกเหล้า ผมว่าคงไม่มีใครไปแช่เหล้าหรอกแต่คำว่าห้ามถูกเหล้าเนี่ยคือห้ามกินเหล้า นะฮะห้ามกินเหล้าหรือห้ามใช้เหล้านะครับกับคนที่ป่วย ทั้งไข้พิษไข้กาฬ ทั้งภายนอกและภายในอย่างนี้ดีกว่าเพราะบางตำรับยานะครับในสมัยโบราณเนี่ยในแพทย์แผนไทยเนี่ยมีการใช้เหล้าเป็นส่วนผสมเป็นกระสายยาเพื่อให้ ยาเนี่ย ดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้เร็ว หรือเอาไปฆ่าเชื้อนะครับการใช้เหล้าเนี่ยเอาไปฆ่าเชื้อได้นะฉะนั้นถ้าเป็นไข้พิษไข้กาฬเนี่ยก็ไม่ควรใช้เหล้า ทั้งภายในและภายนอกเอาอย่างนี้ดีกว่าต่อไป เสียดายนะครับว่าผมพูดอยู่คนเดียวถ้าได้สอนและมีการตอบโต้กันคงจะสนุกเนาะจะได้รู้ว่า ผู้ที่ฟัง ผู้ที่ได้ฟังผมเนี่ย บรรยายเนี่ย เข้าใจในคำอธิบายของผมไหมนะครับโอเคต่อไปห้ามกินหรืออาบน้ำร้อนนะครับอันนี้แน่นอนตรงตัว คนเป็นไข้พิษไข้กาฬเกิดจากความร้อนถ้ากินของร้อนกินน้ำร้อนอาบน้ำร้อนนะครับยิ่งไปเพิ่มกำลังของไข้แน่นอนนะครับห้ามนวดห้ามประคบ ทีนี้เข้าใจนะครับว่า ห้ามนวดห้ามประคบนะครับทั้งหมดคือการเพิ่มความร้อนทั้งหมดเลยแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นไข้พิษไข้กาฬแล้วมีเม็ดมีผุดอย่างเงี้ยการนวดจะทำให้ติดเชื้อได้และยิ่งเป็นการไปเพิ่ม ทำให้เม็ดที่ผุด ต่างๆเหล่านั้นอักเสบมากขึ้นการประคบก็เหมือนกันนะ